สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในรอบเย็นๆแบบนี้กับผมเช่นเคยเอฟชนายุทธครับมาตามประเด็นของมาคัสแรดฟอร์ดกันต่อนะครับก็เป็นประเด็นในสัปดาห์นี้นะครับที่มาแรงมากๆที่ไปให้สัมภาษณ์เหมือนจะแตกหักกับแมนยูแล้วก็อโมริมนะครับน้อยใจแหละที่ไม่ได้ลงสนาม ไปทีมไหนดีครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังบอกว่าความฝันของแรดฟอร์ดอยู่ที่ประเทศสเปน สเปนครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังเปิดเผยว่ามาคัสแรดฟอร์ดแนวรุกลูกหม้อของแมนยูปีศาจแดงเนี่ยเขามีความฝันคือการได้ไปเล่นในประเทศสเปนครับแต่ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนออย่างจริงจังขณะที่ลีกซาอุดิอาระเบียกำลังให้ความสนใจอย่างหนักครับเหล่มองละหลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ อนาคตของแรดฟอร์ดถูกจับตามองอย่างหนักครับภายหลังไม่มีชื่อในศึกดับเบิลแมตช์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว แล้วต่อมาให้สัมภาษณ์เปิดใจยืนยันจะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนยูอยู่เสมอแม้ในอนาคตอาจจะต้องย้ายออก โรมาโน่ในฐานะ นักข่าวในตลาดนักเตะโหก็คือเบอร์หนึ่งเลยจัดรายการ YouTube ประจำวันพุธที่ผ่านมาครับวิเคราะห์สถานการณ์ของแรดฟอร์ดในวัยยี่สิบเจ็ดปีที่เหลือสัญญากับแมนยูถึงปีสองพันยี่สิบแปดอีกยาวเลย โรมาโน่ก็เริ่มพูดครับโรมาโน่บอกว่า ดูเหมือนมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยจะยืนยันแล้วว่าเขาเปิดกว้างสำหรับย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับฝั่งสโมสรสิ่งที่ผมบอกได้ก็คือแมนยูก็รู้สึกแบบเดียวกันอย่างแน่นอนและมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้หรือในวันอาทิตย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกก่อนหน้านั้นแล้วว่าปีสองพันยี่สิบห้าอาจจะถึงเวลาที่แรดฟอร์ดอาจจะย้ายออกมันอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์หรือเดือนมกราคมนี้เลย นั่นก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอนะแต่ละเวลานั้น แมนยูยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างจริงจังหรือการทาบทามอย่างเป็นทางการ ความฝันของมาคัสแรดฟอร์ดคือวันหนึ่งเขาจะได้ไปเล่นที่สเปน เขาจะมีความสุขมากหากได้ทำแบบนั้น สิ่งที่ผมรู้ตอนนี้คือมันยังไม่มีการเจรจาที่คืบหน้าหรือเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็มีทีมจากซาอุดิอาระเบียกำลังให้ความสนใจเขาอยู่ กับสถานการณ์ตอนนี้ ทางซาอุดิอาระเบียจับจ้องสถานการณ์ของแรดฟอร์ดเป็นอย่างมากที่ผมรู้ไว้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาเปิดเผยได้ออกมาเปิดใจถึง ประเด็นมาคัสแรดฟอร์ดกับทางแมนยูที่มัน มันสุ่มเสี่ยงจะต้องแยกทางกันแล้วไม่ตลาดมกราคมนี้ก็ตลาดซัมเมอร์ปีสองพันยี่สิบห้านี่แหละ ไม่ใช่แค่แรดฟอร์ดคิดคนเดียวนะครับทางด้านของแมนยูก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะต้องปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมจริงๆมันถึงเวลาละลูกหม้อรายนี้ต้องออกไปหาความท้าทายใหม่อย่างที่นักเตะได้เปิดใจอย่างที่นักเตะได้ให้สัมภาษณ์นะครับ วันนี้จะเป็นข่าวของผีแดงซะส่วนใหญ่นะครับโอ้โหมายุโรปน่าจะลุกเป็นไฟละ มีรายงานบอกว่าแมนยูลดสถานะพร้อมปล่อยอเลฮันโดร กานาโชพ้นหลุมผีเหมือนกันอ้าวแล้วสิครับยังไงครับเนี่ย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสื่ออย่าง Daily Mail นะครับ Daily Mail นะครับรายงานบอกว่าอเลฮันโดร กานาโชปีกดาวมุ่งของแมนยูนั้นน่ะ ถูกลดสถานะลงจากแข้งที่ห้ามแตะต้องในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดลงแล้วนะครับในขณะที่บรรดายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างจ้องตาเป็นมันในการคว้าตัวกานาโชไปร่วมงาน นอกเหนือจากมาคัส แรชฟอร์ดที่ธาตุไฟแตกจนจะหมดอนาคตกับแมนยูไปแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนักเตะที่อาจจะต้องออกจากทีมในเร็วๆนี้ก็คืออเลฮันโดร กานาโชซึ่งพลาดลงสนามในเกมที่เอาชนะแมนซิตี้เหมือนกันนะครับ แข้งอาร์เจนตินาอย่างกานาโชเนี่ยยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ภายใต้ระบบการเล่นใหม่ของรูเบน อโมริมและหลังจากโดน drop ในเกมกับซิตี้ก็มีรายงานว่าเขาได้รับความสนใจจากทีมระดับท็อปของยุโรปถึงห้าทีม ตามรายงานของ Daily Mail ครับบอกว่ากานาโชไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่แตะต้องไม่ได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกต่อไปแล้ว โดยมีบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์กแมงเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาต่างจ้องตาเป็นมันในการคว้าตัวกานาโชไปร่วมงาน เชื่อกันว่าประตูสู่การย้ายออกของกานาโชได้ถูกเปิดขึ้นแล้วครับแม้ว่าผู้ที่สนใจจะต้องยื่นข้อเสนออย่างน้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ เพื่อโน้มน้าวให้แมนยูปล่อยตัวกานาโชออกจากทีม ในขณะที่สื่อของยุโรปบางรายงานนะครับบางเจ้าเนี่ยก็บอกว่าแมนยูพร้อมที่จะปล่อยกานาโชไปหากได้ราคาที่เหมาะสมและด้วยสถานะโฮมโกรนอาจจะดึงดูดให้แมนยูยอมรับข้อเสนอเพื่อให้ได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าสู่บัญชีสโมสรนะครับ น่าสนใจจังเลยครับโอ้โหสถานการณ์ของแรดฟอร์ดสถานการณ์ของกานาโช กลายเป็นว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับไม่ใช่นักเตะที่แตะต้องไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ก็คือเป็นนักเตะที่ตอนนี้หลายทีมทุกสโมสรสามารถแตะต้องได้แล้วครับ คุณมีสิทธิ์แตะ ถ้าคุณยื่นข้อเสนอที่เหมาะสม ในการล่าตัวกานาโชแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับเอาละสิครับ ของแบบนี้มันโดนกันได้ครับเหมือนอที่เขาบอกในมวยเนาะว่าของแบบนี้ครับ มันโดนกันได้มันเกิดขึ้นกันได้ ไปต่อกันที่ข่าวสารของเมสันเมาส์นะครับโอ้วิพี่เจ๋งครับรูเบนอโมริมบอกว่าจะส่งเมสันเมาส์เนี่ยไปพบกับแพทย์เฉพาะทางไปเลยนะครับให้มันเคลียร์ รูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูครับเปิดเผยว่าสโมสรได้ส่งตัวเมสันเมาส์เนี่ยเดินทางไปพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อรักษาปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อล่าสุดของเขา เมาส์ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับลงเล่นไปแค่สิบสี่เกมนะครับเออสิบสี่นาทีขออภัย หลังจากได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับก็นั่งเลยตามภาพ โดยในเบื้องต้นครับแข้งหมายเลขเจ็ดของแมนยูอย่างเมาส์เนี่ยจะพลาดลงสนามในเกมคาราบาวครับแน่นอนรอบก่อนรองชนะเลิศที่เจอกับสเปอร์ในคืนนี้ครับ ทางด้านของ อโมริมก็กล่าวว่า เขาไม่พร้อมลงสนามนะเราจะประเมินระยะเวลาที่เขาจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง เขาจะเข้าพบแพทย์เฉพาะทางในวันนี้ดังนั้นเราจะได้ทราบกัน เมื่อถูกถามว่ามีข้อบ่งชี้ใดๆหรือไม่ว่าเมาส์เนี่ยจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานหรือเปล่าอโมริมก็บอกว่า ยังไม่มีในตอนนี้เราจะทราบกันในวันนี้ว่าอาการของเขาร้ายแรงแค่ไหน ช่วงเวลาของเมสันเมาท์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเต็มไปด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บมากๆลงเล่น เก้าสิบ นาทีให้แมนยูไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอด สิบแปด เดือนที่อยู่กับแมนยูมา ได้ดูเสียใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อต้องออกจากสนามก่อนเวลาในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ อโมริมก็พูดถึงเมาท์ต่อบอกว่า เมาท์เนี่ยเสียใจมากๆเล่นในห้องแต่งตัวเขาเสียใจมากจริงๆดังนั้นเราต้องให้ความช่วยเหลือเขา เมื่อนักเตะต้องเจออาการบาดเจ็บบ่อยๆครั้งเนี่ยและตารางการฝึกซ้อมที่ไม่เพียงพอทำให้มีผู้เล่นในทีมจำนวนมากที่ต้องการลงเล่นแทนในส่วนของเขานักเตะเหล่านั้นมักจะพยายามเร่งความฟิตกลับมาแต่พวกเขาจะไม่เหมือนเดิม มันยากและเราต้องรักษาระดับโหลดงานของพวกเขาให้ไว้อยู่ในที่คงจะอยู่รวมไปถึงการที่เราต้องเดินทางและการเดินทางทำให้เราไม่สามารถฝึกซ้อมได้ ดังนั้นมันจึงยาก ยากนะสำหรับพวกเขาจริงๆ เราจะพยายามหาหนทางที่มันดีกว่าในการฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเมาแล้วก็ลุคชอเพราะหลังจากผ่านไปไม่กี่สัปดาห์แล้วก็ไม่กี่เดือนเนี่ยพวกเขาก็จะพร้อมรับมือกับการลงสนามหลายๆนัดต่อจากนั้น อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของอโมริมนะครับได้ออกมาเปิดใจถึงสถานการณ์ของเมสันเมาท์ ว่าจะต้องมารอดูว่าเขาจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวเนี่ยนานประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อแมนยูอีกนะครับวันนี้ขอแมนยูหน่อยเพราะว่าข่าวช่วงนี้กำลังมา มีรายงานบอกว่าแมนยูมองไปที่นูโน่เมนเดสของเปเชนะครับกำลังจ้องไว้อยู่นะสถานการณ์ของเมนเดสตอนนี้ รายงานข่าวล่าสุดจากสกายเยอรมันครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยติดตามสถานการณ์ของนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายของเปเชหลังจากนักเตะยังไม่ยอมเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ มีรายงานออกมาหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแมนยูให้ความสนใจนูโน่เมนเดสฟูลแบ็กทางซ้ายของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งเคยทำงานร่วมกันกับโรเบน อโมริมที่สปอร์ติ้งลิสบอน ล่าสุดทางสกายเยอรมันบอกความคืบหน้าว่าแมนยูยังคงติดตามสถานการณ์ของแบ็กซ้ายทีมชาติโปรตุเกสรายนี้แบบต่อเนื่องแถมมีโอกาสที่ดีในการดึงตัวมาในเวลานี้ สื่อดังของเยอรมันบอกว่าเมนเดสครับยังคงปฏิเสธเจรจาสัญญาใหม่กับเปเชเพราะตอนนี้มีข้อเสนอจากหลายทีมเนี่ยเข้ามาสู่ขอเขาเป็นอย่างมากเลยที่ยื่นมาทางเอเย่นทำให้แบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างเมนเดสครับเตรียมพิจารณาทางเลือกของตัวเอง ทางด้านของเปเชกำลังพยายามเร่งหารือสัญญาใหม่เพราะปัจจุบันเมนเดสเนี่ยจะอยู่ในถิ่นปาร์คเดแพรงถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้นครับ สถานการณ์นี้ทำให้แมนยูจับตามองอย่างใกล้ชิดจ้องตาเป็นมันและวางนูโน่เมนเดสเป็นหนึ่งในทางเลือกของสโมสรรวมถึงเตโอเอนองเดสครับแบ็กซ้ายของ เอ ซี มิลานด้วยนะครับ ว้า น่าสนใจนะครับสำหรับนูโน่เมนเดสครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้ยังคุยสัญญาใหม่กับเปเชไม่รู้ล่วงแบบนี้แมนยูก็บอกว่าหวานจุ้ยจุ้ยนะครับโอ้โหหวานจุ้ยจุ้ยนะอยากจะได้เหมือนกัน ฝากไว้ด้วยสำหรับ U Score สามหกห้า เอส ถ้าใครอยากร่วมลุ้นสนุกครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า เอส ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงของรางวัลเพียบเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นนักเตะนะ iPhone iPad ร่วมสนุกก็ว่ากันไป สนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้ครับ ก็เป็นข่าวสารของแมนยูนะที่เอามาอัปเดตให้ฟังนะเมสันเมาท์อเลฮันโดร กานาโชมาคัสแรดฟอร์ดนูโน่เมนเดสที่แมนยูอยากจะได้ด้วย ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอันนี้ก็เอาใจแฟนคลับสาวกผีแดงกันหน่อยนะสำหรับข่าวในคลิปนี้ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังต่อนะครับไปยาวๆครับวัยรุ่นจัดไปครับอ่ะอย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ